สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเลยนะคะ มีคนถามเข้ามาว่าน้ำขิงพี่เล็กน้ำขิงนะคะ ดื่มเวลาไหนดีที่สุด เดี๋ยววันนี้เรามาตอบคำถามเพื่อนๆกันเลยนะคะ น้ำขิงดื่มเวลาไหนดีที่สุดค่ะ น้ำขิงมีคุณค่าทางโภชนาการ และคุณประโยชน์ทางการแพทย์ที่มีส่วนช่วยในการดูแลป้องกันและบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บมาหลายศตวรรษ เพราะขิงมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวในด้านรสกลิ่นที่เผ็ดร้อนและอุดมไปด้วยนะคะ น้ำมันค่ะ น้ำมันหอมระเหยค่ะ วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ และสารจิงเจอรอลที่ดีต่อสุขภาพร่างกาย โดยในปัจจุบันนะคะ ความนิยมของการดื่มน้ำขิงมีมากขึ้น หลายคนที่ลองดื่มน้ำขิงแล้ว จะรู้สึกดี เพราะมีความ healthy ในช่วงนะคะ ขณะในเวลาการดื่มน้ำขิงร้อนๆนะคะ แต่การดื่มน้ำขิงเวลาไหนล่ะดีที่สุด ดื่มแล้วได้ประโยชน์ของน้ำขิงมากที่สุด คอน้ำขิงควรรู้และชงน้ำขิงนะคะ ดื่มในช่วงเวลาที่คุณชื่นชอบ หรือต้มน้ำขิงได้นะคะ ดื่มน้ำขิงยามเช้าตรู่ หากเราเป็นคนตื่นเช้านะคะ ประมาณตีห้าถึง6โมงเช้า เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การดื่มน้ำขิงอุ่นๆ จะมีส่วนช่วยในให้มีการขับถ่ายที่ดี และเพื่อกระตุ้นให้ระบบภายในร่างกายเตรียมความพร้อม ในการเผาผลาญพลังงานที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังมื้ออาหารเช้าค่ะ ดื่มน้ำขิงหลังมื้อเช้าและมื้อเที่ยง มีส่วนช่วยในการย่อยอาหาร กระตุ้นการดูดซึมอาหารนะคะ และเพิ่มพลังการเผาผลาญพลังงานจากอาหารนะคะ น้ำขิงเป็นเครื่องดื่มนะคะ ที่ดื่มแล้วทำให้รู้สึกดีขึ้นหลังมื้ออาหารเช้า และหลังมื้อกลางวันที่เป็น2มื้อสำคัญของวัน และในบางมื้อที่กระเพาะอาหารต้องทำงานหนักมาก เราต้องรีบชงนะคะ น้ำขิงดื่มสักแก้ว หรือต้มน้ำขิงดื่มเลยค่ะ รวมไปถึงเมื่อเรารู้สึกว่ามีอาการเสียดท้องนะคะ มากกว่า2ครั้งต่อสัปดาห์ หรือมีอาการแน่นนะคะ อาการอาหารย่อยยากนะคะ เป็นกรดไหลย้อนนะคะ มีความรู้สึกไม่สบายท้องเมื่อกินอาหาร การดื่มน้ำขิงนะคะ จึงมีส่วนช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้อีกด้วยค่ะ การดื่มน้ำขิงเมื่อรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงาน เพราะในน้ำขิงนะคะ อุดมไปด้วยสารจิงเจอรอลและสารต้านอนุมูลอิสระที่มีส่วนช่วยนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบประสาท และสามารถส่งผลกระทบต่อสารเซโรโทนินนะคะ ฮอร์โมนที่มีบทบาทสำคัญในการควบคุมอารมณ์ ทำให้สามารถช่วยนะคะ ลดระดับของความเครียด ความวิตกกังวล และความอ่อนเพลียทางสมอง การดื่มน้ำขิงจึงมีส่วนช่วยให้รู้สึกสดชื่น โล่งผ่อนคลาย มีพลังในการดำเนินชีวิตหรือพลังในการทำงานนั่นเองค่ะ ดื่มน้ำขิงนะคะระหว่างการเดินทาง เนื่องจากน้ำขิงจัดเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรที่มีส่วนช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน จึงมีส่วนช่วยบรรเทาอาการเมารถเมาเรือได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าช่วงที่เราเดินทางเราก็อาจจะใช้เป็นขิงผงได้นะคะ แต่ก็อย่ากินมากเกินไปนะคะ เพราะว่าในขิงผงจะมีน้ำตาลนะคะ ซึ่งเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราต้มน้ำขิงทานเองก็อาจจะใส่น้ำตาลหรือน้ำผึ้งนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ หรืออาจจะบีบมะนาวลงไปได้ค่ะ แต่ถ้าในช่วงระหว่างการเดินทางเนี่ยค่ะ เราไม่สะดวกเราก็อาจจะใช้เป็นขิงเป็นผงนะคะ เป็นซองๆได้นะคะ ดื่มน้ำขิงนะคะ เมื่อได้เป็นคุณแม่ตั้งครรภ์และดื่มน้ำขิงหลังคลอดค่ะ น้ำขิงนะคะมี ส่วนช่วยบรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียนจากภาวะแพ้ท้องในคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ได้ดี อีกทั้งนะคะ น้ำขิงยังเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรนะคะ ที่มีฤทธิ์อุ่น สามารถดื่มได้อย่างสม่ำเสมอในช่วงระหว่างให้นมบุตร อีกทั้งน้ำขิงยังมีส่วนช่วยให้ร่างกายอบอุ่น พร้อมกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะของคุณแม่ แต่เพื่อให้ได้ผลเต็มที่ควรดื่มน้ำขิงก่อนให้นมลูกน้อยนะคะ ประมาณ 30 นาทีค่ะ จะช่วยส่งผลให้น้ำนมนะคะไหลดีขึ้น ช่วยนำพาสารอาหารต่างๆที่คุณแม่กินเข้าไปนะคะ ไหลผ่านทางน้ำนมไปสู่ลูก และช่วยทำให้ลูกไม่ปวดท้อง ช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยลดการบีบตัวของลำไส้ และอาการปวดท้อง เกร็งท้องได้อีกด้วยนะคะ ดื่มน้ำขิงเมื่อปวดประจำเดือน เพราะน้ำขิงนะคะมีรสเผ็ดร้อน จึงมีส่วนกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนได้ดี โดยเฉพาะการดื่มน้ำขิงอุ่นๆนะคะ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการหดเกร็งนะคะ ของกล้ามเนื้อและบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้เป็นอย่างดี อันนี้พี่เล็กจะแนะนำให้ดื่มเป็นน้ำขิงอุ่นๆนะคะ หรืออาจจะค่อนข้างไปทางร้อนนิดหน่อยดีกว่า อย่าดื่มน้ำขิงที่ว่าใส่น้ำแข็งเย็นนะคะ จริงๆพี่เล็กไม่แนะนำให้ทานน้ำขิงเย็นนะคะ เป็นอุ่นๆดีกว่านะคะ อุ่นไปทางร้อนนิดนึงนะคะ เพื่อจะได้ รู้สึกร่างกายสบาย เวลาพี่เล็กเหมือนกันเวลาทานน้ำขิงอุ่นๆ จะรู้สึกว่าสบายท้องมากกว่านะคะ สบายท้องมากกว่าใส่น้ำแข็งนะคะ บางคนชอบกินติดเย็นนะคะ ก็จะใส่น้ำแข็งจริงพี่เล็กไม่อยากแนะนำหรือไม่ก็ถ้าสมมติเราออกมาข้างนอกแล้วมีขายเป็นเต้าหวยนะคะ เต้าหวยร้อนๆนะคะ ดื่มน้ำขิงนะคะ ถ้าเป็นไปได้พยายามไม่กิน อะไรนะปลาท่องโกยิ่งดีนะคะ แต่ว่าถ้าบางคนชอบอาจจะใส่ไปได้นิดหน่อย แต่ก็อย่าใส่มากนะคะปลาท่องโกมันจะเป็นของทอดนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ พี่เล็กแนะนำให้ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงดีกว่านะคะ ถ้าใส่ก็ใส่ไปบ้าง นิดหน่อยอย่าใส่แบบว่าจนหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ให้พอทานได้นะคะ แล้วก็เป็น อะไรอะบัวลอยน้ำขิงอะค่ะนะคะเป็นที่มีเขามีไส้ข้างในเป็นพี่เล็กก็ชอบทานนะคะเป็นงาดำอะค่ะเป็นงาดำบัวลอยน้ำขิงอะนะคะเป็นงาดำอันนั้นก็จะมีประโยชน์มากหน่อยนะคะ อาจจะทานคู่กับน้ำเต้าหู้อะไรด้วยยิ่งดีนะคะอุ่นๆนะคะพี่เล็กแนะนำให้ทานเป็นอุ่นๆนะไปทางร้อนนิดนึงนะคะจะดีต่อร่างกายมากกว่านะคะ จะคู่กันนะน้ำขิงควรจะทานอุ่นๆมากกว่าไม่ควรจะทานเย็นนะคะเดี๋ยวข้อต่อไปเลยนะคะที่พี่เล็กบอกว่าที่แนะนำนะคะเวลาเรานอนไม่หลับหรืออะไรอย่างนี้นะคะดื่มน้ำขิงนะคะก่อนนอนนะคะมีส่วนช่วยให้ผ่อนคลายนะคะแก้อาการนอนไม่หลับค่ะจะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายดีขึ้นด้วยนะคะหากมีอาการนอนไม่หลับนะคะลองจิบน้ำขิงอุ่นๆนะคะก่อนนอนจะทำให้หลับได้ง่ายแล้วก็ สบายขึ้นนะคะอย่างบางทีเรานอนลงไปแล้วรู้สึกว่ามันกระสับกระส่ายแบบว่านอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าลุกขึ้นมานะคะเราทานน้ำขิงแต่ว่าก่อนนอนนี่ถ้าทานน้ำขิงพี่เล็กแนะนำว่าให้ต้มน้ำขิงเองดีกว่านะคะ ไม่อยากให้แนะนำให้ กินเป็นน้ำขิงซองเพราะมันจะมีน้ำตาลเวลาเรานอนอย่างเงี้ยนะคะ ต้มน้ำขิงเอาไว้ก็ได้ค่ะใส่กระติกร้อนร้อนเอาไว้นะคะอย่างของพี่เล็กก็จะต้มน้ำขิงเอาไว้นะคะโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ใส่เป็นกระติกที่ สามารถที่จะแบบรับความร้อนได้อะค่ะนะคะ เก็บความร้อนได้ดีอันนั้นจะดีกว่านะคะเวลาเราเก็บได้24ชั่วโมงได้ยิ่งดีค่ะเวลาที่เรารู้สึกเราไม่ค่อยสบายหรือไม่สบายเนื้อสบายตัวก็ เอาขึ้นมาแล้วก็จากกระติกน้ำร้อนนะคะเอามาจิบจิบได้อันนั้นจะเก็บความร้อนเราจะได้กินน้ำขิงอุ่นๆทั้งวันเลยนะคะแต่ก็อย่ากินมากเกินไปทำให้ร่างกายมันร้อนนะคะหมายถึงว่า อาจจะมีจิบจิบบ้างอ่ะจิบจิบได้ทั้งวันนะคะแต่ว่าไม่ควรจะกินอึกอึกเลยนะคะเอามาจิบอย่างของพี่เล็กก็จะมีน้ำขิงอุ่นๆเอาไว้นะคะติดที่โต๊ะทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่รู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาจิบจิบก็จะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายค่ะอาจจะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยก็ได้นะน้ำขิงต้มอ่ะจิบจิบไปถ้าเกิดคนที่ไม่ชินก็อย่าต้มจนมันเผ็ดมากนะคะเอาเผ็ดพอดีพอดีปานกลางที่ตัวเองรับได้ไม่งั้นจะอึดอัดนะคะเวลาเผ็ดมากเกินไปนะคะ แต่ของพี่เล็กจะชินก็ค่อนข้างจะเผ็ดนิดนึงก็ดีค่ะกินแล้วสบายเนื้อสบายตัวดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำนะคะ ขิงนะคะหั่นเป็น ชิ้นๆเล็กๆบางๆนะคะเวลาเราทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทานขิงไปด้วยฝึกกินนะคะกินขิงไปด้วยพร้อมกับทานข้าวไปด้วยกับข้าวหรืออะไรเงี้ยก็จะดีนะคะเวลาเราต้มโจ๊กต้มอะไรเราใส่ขิงต้มไปด้วยน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่ขิงต้มไปด้วยก็จะดีนะคะ กินแล้วมันก็จะมีกลิ่นขิงอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกเราสดชื่นนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวข้อต่อไปเลยนะคะดื่มน้ำขิงนะคะตลอดฤดูฝนนะคะหรือฤดูหนาวและอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะด้วยคุณสมบัตินะคะเฉพาะของขิงที่มีความเหมาะสมเป็นพิเศษสำหรับการดื่มเพื่อเสริม ภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรง พร้อมรับทุกฤดูกาลโดยเฉพาะฤดูฝน ฤดูหนาวและเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงไปมา ที่มักสร้างปัญหาสุขภาพร่างกายได้เป็นหวัดหรือว่าป่วยบ่อยนะคะ อีกทั้งผลการศึกษาที่พบว่าการดื่มน้ำขิงนะคะ มีส่วนช่วยป้องกันโรคติดเชื้อ การเดินหายใจหรือว่ามีประสิทธิภาพต่อ ต้านนะคะ การสะสมของเชื้อไวรัสนะคะ บริเวณเยื่อบุผิวนะคะ ทางเดินหายใจด้วยการป้องกันการยึดเกาะหรือว่าการแพร่เข้าสู่เซลล์ร่างกายของไวรัสได้ และผู้ที่เป็นหวัดบ่อยๆ หรือได้ดื่มน้ำขิงเป็นประจำก็จะได้ห่างจากเหินจาก โรคหวัดอีกด้วยนะคะ จริงๆพี่เล็กก็อยากจะแนะนำนะคะ เพราะว่าอย่างเวลาเราออกไปข้างนอกมายิ่งโดยเฉพาะช่วงนี้ใช่ไหมคะ มีโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กลับมานะคะ กั้วด้วยน้ำยาบ้วนปากก่อนเลยนะคะ แล้วก็ จิบน้ำขิงอุ่นๆร้อนๆเอาไว้นะคะ อย่างของพี่เล็กจะต้มน้ำขิงไว้ใช่ไหมคะ ใส่กระติกน้ำร้อนไว้เนี่ยค่ะ ก็เอามาจิบจิบจิบกลับมาแล้วก็จิบกั้วคอนะคะ ให้มันร้อนๆได้อย่างเงี้ยมันจะดีมากเลยนะคะ ก็ลดยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วย มันก็จะลดทำให้เรารู้สึกสบายเนื้อสบายตัวนะคะ ลดการติดเชื้อได้จริงๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเราสามารถดื่มน้ำขิงนะคะ อย่างเพลิดเพลินได้ในทุกช่วงเวลาของวัน แล้วก็ทุกฤดูนะคะของปีนะคะ แม้แต่ฤดูร้อนการชงนะน้ำขิงนะคะ ไม่อยากแนะนำให้ใส่น้ำแข็งนะ บางคนเขาจะบอกว่าใส่น้ำแข็งแล้วแก้กระหายคลายร้อนได้นะคะ เพิ่มความสดชื่นมีพลังให้แก่ร่างกายรวมไปถึงสามารถนะคะทำเครื่องดื่มน้ำขิงมาใช้ชงดื่มในโอกาสพิเศษหรือว่างานปาร์ตี้อย่างเดียวก็ได้ แต่ว่ายังไงก็พี่เล็กก็แนะนำให้ทานเป็นน้ำขิงอุ่นๆนะคะ จะดีต่อร่างกายมากกว่านะคะ ยังไงก็ยิ่งช่วงนี้เป็นโรคระบาดยังไงก็แนะนำอยากให้กินน้ำขิงอะค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะวันนี้ก็ตั้งใจว่าจะคุยสั้นๆ5นาที10นาทีก็ยาวจนได้เลยนะคะ พี่เล็กทำคลิปทุกวันนะคะ วันละ2คลิปค่ะ นะคะ คลิปแรกจะออกตอนเช้านะคะ 9:30 ค่ะ คลิปที่2นี่จะเป็นตอน บ่าย 3:15 น.นะคะ เดี๋ยวเราพบกันนะคะ ติดต่อพี่เล็กได้นะคะ 4 ช่องทาง Facebook Instagram นะคะ Twitter ค่ะ แล้วก็ใน LINE @sp888 หรือว่า แสดงQR code เข้ามาได้เลยนะคะ สแกน QR code มาอยู่ด้านมุมขวานะคะ เข้ามาได้เลยแล้วก็มาสอบถามหรือมาคุยกันก็ได้ค่ะนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์พี่เล็กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยสำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ